สวัสดีครับก็วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นบทเรียนมัธยมปลายนะฮะก็เป็น Cross currency นะครับวันนี้ Cross currency มันก็จะใช้ในการเทรดบางประเภทนะฮะแต่ว่า อยู่ในช่วงของบทเรียนมัธยมปลายเนี่ยเราก็จะต้องมาทำความรู้จักแล้วก็เก็บข้อมูลของความรู้ด้านอื่นๆนะฮะ พร้อมกับการพัฒนาระบบเทรดไปด้วยนะฮะก็วันนี้ก็นำเสนอเรื่องของ Cross currency แล้วก็ Market Basket นะครับ Market Basket ก็คือตะกร้าของตลาดค่าเงินนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Trading System ประเภทหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันเรื่องของนิยามกันก่อนนะครับ นิยามของ Cross currency ก็คือค่าเงินใดก็ตามนะฮะ ค่าเงินหรือคู่เงินนะฮะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ US ดอลลาร์เลยนั่นเองนะครับ ก็ค่า cross currency เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับการจับคู่เงินใดก็ได้นะฮะ แต่มันก็ยังมีแบ่งเป็น exotic หรือเป็นอะไรยังไงอย่างอื่นอีกนะฮะ ซึ่งเป็นค่าเงินที่ไม่ค่อยเทรดนั่นเองนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันเป็น cross currency ก่อนละกันนะครับ ก็ตัวอย่างค่าเงินที่ไม่มี US ดอลลาร์นะฮะ ตอนนี้ในนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเป็น ยูโร Great Britain Pounds นะฮะ แล้วก็ ยูโร Japanese Yen อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ Great Britain Pounds กับ Australian Dollar อะไรเงี้ยนะครับ นั่นก็คือ cross currency นะครับ แล้วก็ ลักษณะเฉพาะของ cross currency เนี่ยนะฮะ มันจะมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อันนี้มันเป็น EU นะครับเนาะ ก็เราไปดูใน ตัวของ EUR G GBP นะฮะ ก็คือปอนด์นั่นเองนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูนี่มันเป็นกราฟเขาเรียกว่ากราฟ รายวันนะฮะ ลักษณะอย่างหนึ่งของ cross currency พวกนี้ก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าการแกว่งตัวที่แปลกๆนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการ cross ของค่าเงิน 2 ค่าเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าค่าเงินไหนที่มันเคลื่อนไหวไม่รุนแรงนะฮะ มันก็จะ เขาเรียกอะไร เทรนด์มันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นการจับคู่กันของค่าเงินยูโรนะฮะ แล้วก็ค่าเงินปอนด์ ซึ่งถ้าสังเกตนะฮะ ตามแผนที่โลกนะฮะ เราก็จะสังเกตเห็นได้อยู่อย่างหนึ่งว่าคือ ประเทศกลุ่มประเทศยุโรปกับกลุ่มประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ใกล้เคียงกัน นะครับ เราไปดูแผนที่โลกกันสักหน่อยนะครับ ไอตัวนี้มันมี อิทธิพลมหาศาลมากพอสมควรนะครับ เนี่ยนะฮะ ค่าเงินปอนด์กับยุโรป สหภาพยุโรปที่ใช้เงินยุโรปนะฮะ มันมี ถึงตรงนี้เลยนะฮะ นั่นคือใหญ่มากนะครับ รวมทั้งอิตาลีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือสหภาพยุโรปเนี่ย เนื่องจากว่าเขาเป็นประชาคมยุโรปเขาก็เลยมีการใช้เงินเยอะนะครับทำให้ค่าเงิน ยูโร USD เนี่ยมันมีการซื้อขายสูงนั่นเองนะครับ ก็มันจะไปเกี่ยวข้องกับภาคเศรษฐกิจจริง อย่างเช่นเรื่องของการส่งออกนำเข้านะ เพราะว่า สมมุติว่าถ้าจะไปซื้อสินค้าที่สหรัฐนะครับก็ต้องไปซื้อเงินดอลลาร์ก่อนนะครับ ถึงจะซื้อได้นะครับ การไปซื้อลักษณะอย่างนี้ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับและคิดดูว่าสินค้าของสหรัฐมีเยอะขนาดไหนนะแบรนด์ตั้งแต่ Apple ตั้งแต่ Facebook อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบรนด์ระดับโลกนะทำให้ ค่าเงินเขาเนี่ยได้รับความนิยมนะครับพออย่างนั้นมาปุ๊บเนี่ยกลุ่มประเทศพวกนี้มันก็จะเป็นกลุ่มประเทศขนาดใหญ่แล้วก็มีกำลังซื้อเยอะนะครับแต่ว่าอังกฤษเขาก็จะมีแค่อังกฤษอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น การค้าขายของสองประเทศเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะความสัมพันธ์ทางการค้าอยู่ก็คืออังกฤษเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันระหว่างกันเพราะมันอยู่ใกล้นะฮะก็อย่างนี้แหละ พอมันอยู่ใกล้ปุ๊บ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ลักษณะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวคล้ายๆกัน นะครับก็คือเคลื่อนไหวคล้ายกันแต่ว่าก็จะไม่คล้ายกันทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่ายูโรเนี่ยแข็งค่ามากๆนะครับก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าตัว ปอนด์เนี่ยมันเป็นตัวหารนะครับแต่ถ้ายูโรอ่อนค่าลงหรือว่าค่าเงินปอนด์คงที่นะฮะมันก็จะลงอย่างนี้นะครับ ขณะเดียวกันถ้า ยูโรขึ้น แล้วปอนด์ขึ้นเยอะกว่า ตัว EG นี่ก็ลงนะฮะลงนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะอะไรเพราะว่าตัวค่าเงินปอนด์เนี่ย มันใช้เป็นตัวหารนะครับมันก็ทำให้ค่าเงินมันแข็งค่ามากกว่านะครับ ทีนี้เราไปดูค่าเงินอีกสักค่าหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นะครับ เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นAJ ก็แล้วกันนะฮะ AJ ก็จะเป็นค่าเงิน เรียกว่าเป็นค่าเงินออสเตรเลียดอลลาร์กับค่าเงินเยนนะครับ สังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะเดี๋ยวมาซูมออกก่อนนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือ การเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะนะฮะแต่ว่ามันมีเทรนด์ไหมมีเทรนด์นะฮะ ค่าเงินพวกนี้ เนี่ยฮะมันจะมีเขาเรียกว่าการเกิด spiky price เนี่ยนะฮะของ flat cash นั่นนะฮะเกิดบ่อยนะครับ อันนี้คือลักษณะเฉพาะของมันนะครับเราจะเห็นเจอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างค่าเงิน Canadian Dollar Swiss Franc นะฮะนี่คือเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ มันมีลักษณะเฉพาะนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ จะเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยนะฮะ มันอยู่ตรงนี้มานานมากเห็นไหมฮะตั้งแต่ปี 2015 ครับเนี่ย ใครเล่น buy sell buy sell ตรงนี้นี่ก็รวยได้นะเนี่ยมันไม่ยากเลย คือลักษณะเฉพาะอย่างเงี้ย ทำไมอะไรเงี้ยนะฮะเนาะเนื่องจากว่าค่าเงินที่อยู่ข้างหลังนะฮะคือเขาเรียกว่าค่าเงินสวิสฟรังก็เป็นค่าเงินที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคงเสถียรภาพสูงนะครับ ค่าเงินแคนาเดียนดอลลาร์ก็เป็นค่าเงินที่เรียกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องของสหรัฐอเมริกานะเขาก็ส่งออกน้ำมันให้สหรัฐนะถ้าเกิดสหรัฐแย่เขาก็ลง อันเดียวกันคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น การลงของตัวนี้มันหมายความอะไรนะมันหมายความว่าเนื่องจากว่าตัวสวิสฟรังเนี่ยมันเป็น safe haven ก็คือเป็นค่าให้ทองอ่ะถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ไม่ดีปุ๊บก็เอาเข้าสวิสไว้ก่อนนะครับ พออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยทำให้ตัวหารมีมูลค่าสูงนะครับพอมีมูลค่าสูงปุ๊บมันก็ลงนะฮะลงเหตุการณ์เนี้ยแหละนะครับแต่ว่าลักษณะเฉพาะของมันเนี่ยนะฮะนี่ดูสิฮะอันนี้เป็นกราฟรายเดือนนะครับ อันนี้คือลักษณะเฉพาะของมันนะครับเขาเรียกว่า ค่าเงิน Cross currency มันจะมีลักษณะเฉพาะอย่างเงี้ยซึ่งแตกต่างกันฮะไม่ใช่เหมือนกันหมดนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับแตกต่างกันไปตามค่าเงินนะครับ ก็เรามาดูกันก่อนว่าวิธีการเทรดจะต้องทำยังไงนะครับ หลายคนนะครับบ่อยมากที่ผมเห็นนะฮะ ที่ผมเห็นก็คือ หลายคนจะใช้วิธีการ จัดตะกร้าเงินขึ้นมาผมต้องทำความรู้จักกับคำว่า Market Basket ก่อนก็คือการทำตะกร้าเงินนะครับ มันก็คือการเทรดที่ไม่ได้เทรดคู่เดียวนะครับ เทรดคู่เดียวหมายความว่ายังไงเขาก็จะเทรดอย่างเงี้ยฮะลักษณะเวลาเทรดนะฮะคือลักษณะของ Market Basket นะครับ ที่ผมเคยเห็นนะครับก็จะเป็นการเทรดกลุ่มค่าเงินที่ ผมไม่แน่ใจว่ามีหลักการจากตรงไหนนะครับอย่างเช่นว่าส่งนิวซีแลนด์ USD ดอลลาร์นะครับแล้วก็มาส่ง นิวซีแลนด์ D JPY อีกอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าส่ง AU นะฮะแล้วก็ส่งAJ เพิ่มไปด้วยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะอย่างเงี้ย สิ่งที่ ทุกคนเห็นก็คือสมมติว่าถ้าเกิดนะฮะ ถ้าเกิด การเคลื่อนไหวของค่าเงินใดค่าเงินหนึ่งนะฮะมีน้ำหนักมากเกินไปนะฮะสมมติว่าตะกร้าเนี่ยมีเทรดไปเท่านี้นะฮะ เทรดไปอยู่6คู่เนี่ย การเทรด6คู่เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับ Market Basket นะครับสมมุติว่าวันนั้นมีข่าว US แรง มีข่าว US แรงแล้วก็แรงเนี่ยทำให้ค่าเงินเนี่ย มันลงเพราะอะไรเพราะว่า USD ในนี้มันเป็นตัวหารหมดนะฮะ3ตัวเนี่ย USD มันเป็นตัวหารหมด แต่ เราได้กำไรจากค่าเงินออสเตรเลียดอลลาร์ที่มันขึ้นด้วยขึ้นหนักมาก พอขึ้นหนักมากปุ๊บคำถามคือพอร์ตเราจะเป็นยังไงฮะ Market Basket คือการเทรดทุกค่าเงิน เกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะครับ ถ้าค่าเงิน USD ขึ้นหนักไอตัวนี้ลงหมดเลยฮะ ลง เพราะมันเป็นตัวหารไงฮะ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าค่าเงินออสเตรเลียนดอลลาร์ มันขึ้นหนักกว่า USD อีกเราจะได้กำไรจากตรงนี้ฮะ2ตัว ทีนี้ผมมีคำถามง่ายๆ คำถามง่ายๆเลย คำถามคือ พอร์ตเราจะเป็นยังไง อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะการกระจายความเสี่ยงนะฮะลักษณะการเทรดแบบนี้การกระจายความเสี่ยง ซึ่งเป็นหลักการของ Markowitz นะครับก็เป็น Modern Portfolio Theory นะฮะก็น่าจะชื่อ Harris Markowitz ผมไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวผมให้ search ให้ดู Markowitz Portfolio Theory นะฮะ อันนี้อ่านมันของ วิกิพีเดียมีไหมโอเค นะอันนี้มันเป็นหลักการกระจายความเสี่ยงคือเขาบอกว่าหลักเนี้ยมันทำให้ ความเสี่ยงเนี่ยลดลงแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยเท่าเดิมนะครับ มีจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าพูดมาไปเรื่อยนะฮะอันนี้คือรางวัลโนเบลเลยนะฮะเนี่ย Nobel Prize Economics นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอาอะไรไม่รู้มาพูดนะครับแฮร์รี่มาร์โควิชนะฮะเนี่ย นักเศรษฐศาสตร์นะครับบังเอิญผม ก็ศึกษาเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวเรากลับไปดูของเราก่อนนะครับ พอไอ้ตัวนี้ขึ้นนะฮะ USD มันขึ้นเราจะขาดทุนทุกตัวขาดทุนกี่ตัวฮะขาดทุนตัวที่มี USD นั่นคือ3ตัวนี้เลยนะแต่ว่าเราได้ Australian Dollar เราได้กี่อัน ได้แค่2อัน ได้แค่2อันนั่นเอง แต่เราเสียเท่าไหร่เสีย3นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่การกระจายพอร์ตนะฮะ มันไม่ใช่การกระจายพอร์ต การกระจายพอร์ตเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับการกระจายพอร์ตจริงๆนะครับในบทความของผมผมก็เขียนนะครับเนาะ การกระจายพอร์ตที่ดีนะครับ เราจะต้องทำการเทรดค่าเงินที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยเดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงไหนเอาตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างการกระจายพอร์ตที่ดีนะครับ สมมุติผมเทรด EU แล้วกัน EUR USD นะฮะตัวแรกนะครับตัวต่อไปมันจะต้องไม่เกี่ยวกันเลยนั่นก็คือ GBP JPY สังเกตว่าถ้าเกิดดอลลาร์ขึ้นเป็นไงพอร์ตของเราก็ขึ้น พอร์ตของเรา ก็ขาดทุนแต่ ปอนด์ขึ้นด้วยเป็นไงเรากำไรตัวนี้มันจะชดเชยกันเห็นไหมฮะ เราก็ทำกำไรกับไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังก็คือเดี๋ยวก็ส่งตามสัญญาปกติเราผิดแค่ตัวเดียวเนี่ยไม่ได้ผิดหมดนะอันนี้คือเขาเรียกว่า Market Basket นะครับเสร็จแล้วถ้าเราจะไปใส่ GBP USD อีกอย่างนี้แย่นะฮะแย่ยังไงเนี่ยนะซ้ำตรงนี้ แล้วซ้ำตรงนี้นะฮะมันน้ำหนักมันเกิน เราต้องเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะฮะอย่างเช่น CAD CHF นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ชนกันเลยนะฮะแล้วเรายังเหลือ AUD เอาเป็น อะไรเดี๋ยวสวิตฟังเอาไปแล้ว ดอลลาร์เอาไปแล้ว เอาเป็น CHF แล้วเอาเป็น อะไรดี อเมริกาใต้สิงคโปร์หรือว่า SGD ก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะลักษณะเงี้ย ทำได้นะครับทำได้อย่างเงี้ยอันนี้คือ Market Basket นะครับแต่ว่าอย่าเทรดเยอะนะฮะเพราะว่า ถ้าใส่เข้าไปเยอะเนี่ยไอความเสี่ยงที่ว่าลดลงเนี่ยไม่ลดละ มันคือหลักการของ Markowitz เลยนะฮะ ให้ดีควรแค่3คู่เท่านั้นนะครับแค่3คู่เล่น buy sell นี้ก็6ด้านแล้วนะฮะก็คือเยอะมากนะฮะเสี่ยงมากนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะนี่คือเขาเรียกว่า Market Basket นะครับ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราคิดว่าเฮ้ยแบบโอเค เราส่งตามสัญญาณนะฮะอย่างเช่นว่าตัวนี้ให้สัญญาณ buy เราก็ buy ตัวนี้ให้สัญญาณ sell เราก็ sell แล้วถ้ามันให้ buy ทั้งคู่ก็ buy ทั้งคู่นะฮะตามสัญญาณเลย แต่มันไปลดความเสี่ยงกันอีกกันเอาเองก็ปล่อยมันนะครับ ทีนี้ถ้าดูแค่นี้จบไหม จะยังไม่จบนะฮะเราต้องมาดูตัวนี้นะครับ correlation นะฮะนี่หาง่ายเลยนะครับ แค่พิมพ์คำว่า forex correlation นะมันก็จะขึ้นมา FX book ให้มานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ลักษณะของมันเดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานก่อนนะครับ correlation แปลว่าค่าความสัมพันธ์นะครับ สัมพันธ์ยังไง มีสัมพันธ์ 2 แบบ สัมพันธ์ลบเนี่ยนะฮะ เห็นไหมค่าลบ 78 สัมพันธ์ทางบวก 100% หมายความว่าไงนะฮะ บวกกับลบ เอาบวกกับลบก่อน บวกหมายความว่าถ้าค่าเงินใดค่าเงินหนึ่งขึ้น คู่เงินอีกคู่หนึ่งลง ขอไปฮะ ขึ้นด้วย นั่นคือบวก ถ้ามันขึ้นทั้งคู่นั่นคือบวก แต่ถ้าอีกค่าหนึ่งขึ้น อีกค่าหนึ่งลง อันนั้นคือลบนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เลย ถ้าให้ผมตีความการอ่านนะฮะ เอาแถวแรกก่อนนะฮะ ค่าเงินออสเตรเลียนดอลลาร์ฝั่งนี้นะฮะ กับออสเตรเลียนดอลลาร์ตัวนี้นะครับ แคนาดาเนี่ย มันเป็นไงฮะ มันเหมือนกัน 100% ทำไมเหมือนกัน 100% ก็มันเป็นค่าเดียวกันเนี่ยนะฮะ คู่เดียวกัน ก็เป็น 100% เหมือนกัน 100% ทีนี้พอตัวค่าเงิน AJ นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวเป็นยังไง คล้ายๆกันแค่ 69% เพราะอะไร เพราะว่าแคนาดากับ Japan เนี่ยมันเคลื่อนไหวคนละแบบนะครับ ไอเนี่ยการใช้อย่างนี้มันสามารถลดความเสี่ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำการเปรียบเทียบความสัมพันธ์นะครับ ตัวอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเลือกอย่าเหมือนกันนะฮะ เราเลือกไปที่ AUD CAD นะฮะ เราก็ไปที่ JPY นะฮะ Great Britain Pounds กับ JPY จะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวแค่ 64% แต่มันคนละคู่เงินเลยนะ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าในบางครั้งเนี่ยไอ้ตัวนี้ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลง มันทำให้ความเสี่ยงของเราเนี่ยลดลงนะแต่อย่าลืมนะฮะ อย่าลืม อย่าไปเทรดคู่เงินที่มีตัว A เหมือนกัน ถ้าเลือกอย่างนี้ อย่างนี้ 3 ตัวนี่นะฮะ จบครับ หรือว่ามีตัว C ด้วย อย่างเงี้ยฮะ จบนะฮะ ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องเลือกให้ดีนะครับ เราต้องใช้ค่าความสัมพันธ์เนี่ยตรวจสอบความสัมพันธ์มันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงแรงหรือไม่แรง ถ้ามันเหมือนกันเยอะขนาดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ AUD AUD SDG เนี่ยนะอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้กับ GBP USD เห็นอะไรไหมฮะ เหมือนกัน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นยังไงคนละคู่เงิน มันหมายความว่าไง มันไม่มีทางเหมือนกันเยอะกว่านี้ฮะ มันหมายความว่ามันจะเหมือนไม่มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยความต่างตรงนี้แหละ ความต่างตรงนี้นะฮะ ในการชิงความได้เปรียบครับ อันนี้คือลักษณะของการใช้เขาเรียกว่า Cross currency กับ Market Basket นะครับยังไงก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าต้องทำความเข้าใจดีๆนะครับมันยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับสำหรับการเทรดวันนี้นะครับก็เป็นบทเรียนการเทรดของมัธยมปลายนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามบทเรียนของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาใช้ในการเทรดวันนี้ยังไม่มีเทรดกราฟนะครับเพราะยังไม่มีกราฟให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทฤษฎีล้วนๆนะฮะแล้วก็ ยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายไม่มีการเผยแพร่บทเรียนลักษณะนี้ในที่อื่นนะฮะผมเผยแพร่ที่นี่ที่เดียวนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ